สวัสดีครับ นี่กลับมา กับ Toy หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นี่มีของใหญ่มาให้ดูนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่จริงปึ้ง อันนี้คือ Dynaction ของ ShinUltraman นะครับ ยังไม่เข้าหรอก แต่ปรากฏว่าของเล่นออกมาทยอยออกมาแต่ละค่ายก็เริ่มเยอะแล้ว มีตั้งแต่ เอ เอส Figuarts เอ่อ Mafex แล้วก็อันนี้ Dynaction นะครับ ซึ่งลายเนี้ยก่อนหน้านี้เคยออกมาแล้ว ตัวหนึ่งก็คือของ Evangelion Dynaction ก็ไซส์จะใหญ่พิเศษประมาณ สี่สิบ เซนได้นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็หน้าตากล่อง Dynaction ด้านหลังก็จะมี ตัวของ จะเป็นท่าทางว่ามันสามารถจัดท่าอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ สามารถเปิดไฟได้เนาะ ที่ตา มีมือเปลี่ยนให้นะครับ มันมีแปดคู่ เออ สี่ สี่คู่เนาะ แปดมือ แล้วก็มีตัวจิ๋วให้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวกล่องก็ ค่อยมีอะไรมากเนาะ ก็จะเป็นท่าทางของตัวอุลตร้าแมนนะนี่ก็เป็นท่ามาตรฐานเนาะ ในการแบบเหาะ แล้วก็นี่เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นภาพโปรโมทเลยภาพภาพแรกของ ShinUltraman ก็มายืน นิ่งๆ ทื่อๆอยู่ โอเค ด้านในนะครับ มีด้วย box art มันสามารถที่จะเปิดมาแล้วก็เห็นของข้างในได้เลย แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าตัวข้างในเนี่ยโครงสร้างเป็นยังไงบ้างเนาะท่าอะไรได้บ้าง ขยับจุดขยับต่างๆตรงนี้ เดี๋ยวเรามา unbox กัน อันนี้เป็นฐาน แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นตัว figure เนาะ ลืมเนาะ จริงมันน่าจะมีคู่มือหรือเปล่า อี นี่ไง เนาะ ลืมไปเลยนะฮะ คอนเซ็ปต์รายการเนาะ เรามักจะแนะนำว่าให้ ดูคู่มือด้วยนะครับ เพราะว่าตัวคู่มือมันก็เป็นตัวแนะนำวิธีการใช้อะเนาะ ซึ่งทำไมมันถึงต้องมาดู เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบจุดขยับ mechanic อะไรพวกนี้ครับ นี่ นี่จะมีวิธีการแบบว่าใส่ฐาน มันจะมีเครื่องมือในการงัดฐาน ออกมาด้วยนะครับ วิธีการติดตัวฐานต่างๆพวกนี้จะขยับฐานขยับอย่างไรนะครับ ฐานเหมือนน่าจะมาจากตัวพวก กันดั้มเนาะ ของ Bandai ก็ ค่อนข้างที่จะถนัดในงานพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ฐานพลาสติกใสนะครับ ก็ใสหมดเลย ใหญ่มาก ก็โอเคละ มันต้องใหญ่ เพราะว่าตัวนี้พี่แกตัวเบิ่มมากนะครับ ปรับหลายอย่างได้นะครับ อืม ปึ๊บ นี้เป็นสลับ เราก็สามารถที่จะล็อกนะครับเพื่อไม่ให้มันลื่นลง ดันขึ้นได้ นะแต่ว่าดันลงไม่ได้ก็จะงัดไป โอ้โห แข็งพอสมควรทีเดียวนะครับ อืมลืม กดล็อกก่อนเนาะ อืมโอเค อ่าอันนี้ถึงจะขยับได้นะครับแล้วก็ได้องศาแล้วก็ล็อกอีกทีนึงโอ้แน่นหนาเนาะ เรียกว่าแข็งแกร่ง นี่ก็เป็นก้านหนีบ ลักษณะเดียวกันก็คือเป็นสลับปึ๊บปึ๊บ ขยับเสร็จแล้วก็ล็อกไปเลยนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่อันนี้ก็ใส่ไป นี่ก็เพื่อความมั่นใจเนาะเพราะเข้าใจแหละเพราะว่าของมันน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ ปุ๊บอันนี้ตัว แกะฐานเนาะเล็กๆจิ๋วๆ กัดไหมไม่น่าโฟกัส มาดูตรงนี้ก่อน ฐานใหญ่มาก ตามไซส์นะครับเออ ความพิเศษนอกจากฐานที่ step ขนาดนี้นะครับมันสามารถที่จะแบบ แยกชิ้นส่วนได้เหมือนกัน เป็นสองชิ้นอ่าฮะ เผื่ออยากจะจัดท่าจัดอะไรพวกนี้แบบว่าใช้พื้นที่น้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ แยกชิ้นตัวฐานออกเป็นสองส่วน จัดองค์ประกอบอะไรเพิ่มเติมได้แล้วก็ แป้นพวกนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรพวกนี้ได้นะครับ มันจะมีล็อกพอดีของมันเลย อืมโอเค บอกได้เลยว่าโคตรแน่น <laughs> แน่นมากฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบเออจัดท่าแล้วแบบมีปัญหาอาการที่แบบ ตัวมันเองล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ชึบ โอเค อย่างนี้ ไปข้างๆก่อน ฐานใส่ตัว มาตัวหลักนะครับ ปึ๊บ โอ้ คีเบิลนะ โอ้ โอ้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 อือหือ เออโอเค อันนี้มีตัวจิ๋ว อ่า อ่าฮะ ตอนที่ยังเป็นร่างคนอยู่ จิ๋วมากจิ๋วจิ๋วเดียวแบบจิ๋วจิ๋วกระจิตหนึ่งอือฮะ หายแน่นอน พูดเลย ถ้าเก็บไม่ดีก็หายเลย อ่ามือทั้งหมดสี่คู่เนาะก็จะใส่ไว้อยู่แล้วนะครับก็เป็นมือธรรมดาแล้วก็นี่เป็นพวกแบบมือกำหมัดมือ เราทำท่าต่อสู้อะไรอย่างนี้แล้วก็มือที่แบบไว้เป็นท่าไม้ตายเนาะ ตามลักษณะนี้ครับ ก็ อย่างเงี้ยมีความไม่เนียนอยู่บ้างเนาะรอยข้อต่อของ ตัวพลาสติกที่มันมาประกบอะต้นแบบเนี่ยยังมีแบบบางส่วนที่ยังขัดได้แบบ ถ้าเนียนกว่านี้ก็จะ work เลย ยังมีเป็นหลุมอยู่ไม่ได้อุดมาเนียนเท่าไหร่นะครับ มาที่ตัวหลักนะครับ ตัวนี้ อุลตร้าแมนเอ่อ สัมผัสแรกเนาะก็ จริงตัว body มันเป็นตัวพลาสติกหมดนะครับ ข้างในอะเป็นโครงถือเป็นแบบ feel die-cast ข้างในเพราะฉะนั้นข้อต่อก็จะแข็งแรงด้านใน อ่า ข้อศอกอ่าฮะ โอ้เป็นบอลเนาะ ฉะนั้นขยับก็เนียนขึ้นนะเพราะปกติแล้วมันข้อต่อพวกเวลาหมุนแขนมันจะไปอยู่ช่วงประมาณนี้ใต้ไหล่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะบอล ก็ถือว่าเก็บค่อนข้างเนียนนะครับแล้วก็ ข้อมือก็เป็นลักษณะบอลอยู่ เห็นมีเศษพลาสติกอยู่ นะ ใหม่เกินนะฮะ อืม เนาะ จริงๆมีหลายคลิปที่เวลาเราดู review อะครับแล้วเราจะค้นพบว่า ShinUltraman ตัวเนี้ยตัวที่เป็น Dynaction อะ มันเจอปัญหาหนึ่งคือเรารู้สึกว่าคอมันยาวอือฮะ แต่พอมาดูตัวจริงแล้วคือเออ คือมันอาจจะไม่ได้แบบยาวเวอร์แบบ ประหลาดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เราว่าด้วยแบบเนี่ยไอ้รอยข้อต่อกับลายเส้นมันนะทำให้รู้สึกว่าตัวคอมันยาวผิดปกติอะไรเงี้ย คือนี้อยู่ในเกณฑ์รับได้นะ อ่าฮะไม่ถึงขนาดว่าดูแล้วแบบเฮ้ยคออะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย เทียบกับตัวของ เอ เอฟ Figuarts เนาะ จริงมันคือสเกลแบบคล้ายๆไล่ๆกันนะครับ เออ สองตัวอือฮะ นี่เกินกว่าพ่อลูกเนาะ ให้ดูเนาะ เอ่อ detail ของหน้าของอะไรพวกนี้โอเคนะครับ แล้วก็พวกตาพวกนี้ มันไม่ได้เป็นตากลมๆเฉยๆอะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการแบบมีการแบบเหมือนคล้ายๆเจียระไนเป็นผิวมันมีเหลี่ยมมีมุมอยู่อะเนาะ ตัวของ ฟิกนะครับเอาจริงๆแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเนาะเรายังไม่เคยเล่น Dynaction อะไรเงี้ย เออ ก็ขยับโอเค ช่วงไหล่อึบอึบอึบอือฮึ ประมาณนี้อ่า อืม อืมโอเคนะ ดึงออกมาได้เยอะเหมือนกันนะ เออโอเค ของ <laughs> Figuarts ของเรา ตอนได้มาปัญหาคือไหล่ขวาข้อต่อมันเกินออกมา เหมือนลงไม่สนิทอ่ะเออแต่ยังหาทางแก้ไม่ได้นี่เราเป็นไหล่พิการไปข้าง <laughs> โชว์ด้านขวามากไม่ได้นะ โอเค ก็ ส่วนอื่นๆนะครับจากตรงนี้อ่าฮะ ขยับอะไรได้อ่าฮะคอโอเค อ่าจัดท่าในการเหาะอะไรพวกนี้ในการบินได้เนาะ อือฮึอืม ผู้ข้อต่อแข็งแข็งแรงมาก แข็งแกร่งมากนะ ชึบ เออ คือก็มีความหนืดอยู่พอสมควรนะ มันไม่ได้แบบว่าหลวมอะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าพอเซตต่อไปนานๆแล้วมันจะมีอาการหลวมหรือเปล่าซึ่งโอกาสมีมันก็สูงอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดเป็นคนเอามาจัดท่าบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ขานะครับอืม อืมมันสามารถที่จะดึงออกมาได้เล็กน้อยเนาะเพื่อจะได้ขยับท่าอะไรได้มากขึ้นนะครับ งั้นขามันก็เลยค่อนข้างที่จะทำออกมาค่อนข้างดีหน่อยเนาะ โอเค อืม เนี่ย เราง้างออกมาได้เล็กน้อยเนาะ เออชอบ ไฟละ <laughs> ประมาณนี้อ่าง้างมาได้นิดนึงเนาะเพื่อจะได้แบบขยับท่าอะไรได้มากขึ้นนะครับ เออ ชึบอืม ก็ส่วนเข่าส่วนอะไรพวกนี้เออมันเหมือนจะมีข้อแบบไว้ตัวล็อกอะ เพื่อให้มันแบบนิ่งอยู่ได้แล้วมันไม่แบบ ไม่หลวมง่ายครับ เท้าเนาะเป็นจอยนะครับเอ่อข้อเท้า บิดอันนี้แอบอึบอึบอึบนะฮะงอได้อยู่ประมาณหนึ่ง ไม่ต้องสุด โอเคนะครับวิธีเปลี่ยนมือ ก็น่าจะคล้ายๆกัน ก็เป็นจอยอย่างนี้นะเป็นบอล เราก็ ส่งไปตรงๆอ่ะ นะครับ สีของมันเนาะมันเป็นเงิน มันไม่ได้เงินวาวเนาะมันแบบมีความด้านๆของมันอยู่เออนิดนึงนะครับ งั้นเวลาถ้าไปเล่นหรือถือหรืออะไรเงี้ยให้ระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า แบบนี้เราไอตัวสีแดงคิดว่าไม่ไม่น่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดงมันก็น่าจะ ตัวคล้ายๆเป็นตัวสีพื้นของพลาสติกไอ้สีเงินพวกนี้ขยับแล้วรอยขูดนู่นนี่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เนาะ ของ เอ ฟ คิว อาร์ เนี่ย มันก็จะมีปัญหาพวกนี้เออ สีถลอก ให้ระวังนะเวลาเล่นพวกนี้นะครับใครที่ขนไปถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ย โอเค นะครับ จัดท่ามาตรฐานเข้านิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกส่วนหนึ่งที่เขา บอกเอาไว้เนาะเป็นส่วนที่แบบว่า เรียกว่าอะไรเปิดไฟได้นะครับ เปิดยังไงล่ะนี้ แบบนึงนะ <laughs> หาวิธีเปิดก่อน ชึบโอเค ก็ ดึงออกมานะครับงัดด้านใต้ครบได้หัวเนี่ย ก็มีข้อต่อแบบนี้แล้วก็อันนี้คือด้านใน อ่าฮะ มีตัวกันเนาะก็คือเขาให้ผ่านนั่นแหละเออเป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับเราก็ดึงตัวนี้ออกปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเปิดไฟได้ข้างบนมีสวิตช์เนาะสวิตช์เล็กๆอันหนึ่งเปิดปั๊บ ติดไหม <laughs> ติดโอเค เป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวนะเทียบกันเปิดปิด อันนี้เปิด ปิดอ่า ปึ๊บ อืม สว่างอยู่นะฮะเออไม่ได้แค่ไม่ได้แบบมืดเลยอะถือว่าโอเค ด้วยความที่ไซส์มันค่อนข้างใหญ่เนาะมันก็ใส่ฐานกระดุม ที่เบอร์ใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนงัดออกระวังนะครับเพราะว่าพลาสติกตัวนี้มัน ก็บอบบางอะเขี้ยวมันแค่นี้เอง เขี้ยวมันไม่ได้ใหญ่อะเออ ปั๊บปั๊บโอเคครัชนี่ เออ พอเปิดไฟแล้วดูดีมีชาติตระกูลขึ้นเยอะ เยอะ นี่ ใช้ได้นะอือฮึ เอาจริงโดยตัว ความที่มันใส่เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ครับไอการจับอะไรพวกนี้มันก็ถนัดมือ อ่า เรารู้สึกว่ามันเต็มไม้เต็มมือดี แต่ มันเอาไปยุ่งกับใครไม่ค่อยได้เลยนะเพราะว่าสเกลมันประหลาดนะครับมันไม่ใช่สเกลปกติที่แบบเราสามารถได้ไปจัดชุดอะไรได้ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปอยู่กับ Dynaction ปกติเท่านั้นเองอะไรเงี้ย เออ ก็ถ้าโดยรวมนะ เอ่อ เรียกว่าสัมผัสแรกในการแบบ ดูพวกนี้ เราก็ถือว่าโอเคในแง่ของการที่แบบว่าจับได้เต็มไม้เต็มมือเนาะ ทีเนี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงด้วยความที่แบบข้างในโอเคมันเป็นแกนที่แข็งแรงก็จริงแต่รอบนอกมันคือพลาสติกหมด ฉะนั้นเนี่ย ความที่เป็นพลาสติกที่ลักษณะแบบนี้ครับในการกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนิดนึงเพราะว่าโอกาสที่มันจะแตกอ่ะมีแน่ๆ ถ้าเกิดมันหล่นด้วยน้ำหนักตัวมันเองด้วยการที่แบบว่าความสูงของมันแค่ลงพื้นอย่างเงี้ยแค่มันล้มหรืออะไรโอกาสที่มันจะ กระทบในจังหวะมุมที่มันพอดีแล้วมันแตกอ่ะมันก็มีโอกาสสูง อันนี้แอบเห็นเล็กน้อยนะฮะส่วนประกอบตรงช่วงไหล่ตรงนี้มันเป็นสองชิ้นเนาะ งั้นถ้าเกิดการขยับแขนไม่ดีแล้วไปฝืนมันเร็วเกินไปหรืออะไรเงี้ยระวังอันนี้มันแยกส่วนกันนะ แอบเห็นแวบๆแล้วรู้สึกว่าอ๋อน่ากลัวนิดๆนะครับฉะนั้นเอ่อ เอาว่าภาพรวมแล้วอ่ะถือว่าถือว่าดีในแง่ของการแบบขยับจุดขยับต่างๆการจัด action เนาะ mechanic ที่เอาไว้ในการแบบ ขยับตัวความแข็งแรงอะไรเงี้ยมีอาจจะมีก็แค่เรื่องนั่นแหละเรื่องของความเปราะบางของความที่ว่า body มันเป็นพลาสติก แล้วก็ตัวสีที่มันอาจจะขูดหลุดลอกอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าถ้าเอามาใช้ก็ควรจะระวังไว้นิดนึงเนาะ ปึ๊บ เนี่ย เวลามายืนกับฐาน โอเค เราก็ด้วยความที่มันเป็นล็อกใสเนาะ กดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อืม อืมโอเค อันนี้ make sure แน่นอนว่ามันอยู่กับเราโดยที่มันไม่มีโอกาสที่จะล้มหายไปจากอะไรไปไหนเนาะโดยการที่แบบ อยู่กับตัวล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาเป็นล็อกใสก็ดีหน่อยมันไม่กวนสายตาดีนะฮะโอเค ก็เป็น unbox ของ ShinUltraman นะครับของ Dynaction เนาะ เป็นงานสเกลค่อนข้างใหญ่นะแปดเอ่อสี่สิบเซนนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีแล้วก็น่าสนใจในการที่แบบอาจจะลองหาเก็บดูนะครับตอนนี้ก็น่าจะมี walk in ไปสั่งซื้อไปหยิบได้เนาะตามร้านของทามาชิต่างๆนะครับสองสามสาขาที่เรา น่าจะพอรู้กันทั้งพันทิปเอ่ย Always One เอ่ยเนี้ยลองไปดูแต่ว่าแนะนำแนะนำว่าก่อนเข้าไปโทรเช็คก่อนก็ดีหรือไม่ก็ inbox ถามก่อนดีว่ามีของหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวปีหน้ามันจะมี Dynaction อีกตัวหนึ่งก็คือของเอ่อ Evangelion เนาะตัวในภาคหนังนะครับ สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ มากับพร้อมหอกเนาะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ review ไหม <laughs> โอเค วันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้นะครับ Dynaction ShinUltraman นะฮะ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่โดยส่วนตัวก็ก็พอใจกับตัวคุณภาพที่มันได้มาเหมือนกันเนาะ ภาพรวมๆอาจจะมีข้อด้อยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ภาพรวมแล้วก็คือเอามาตั้งโชว์ก็โดดเด่นดีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมก็กด Subscribe ได้นะฮะ เออ นานๆมาที นานๆจะมีตังค์ซื้อของ <laughs> โอเคฮะ สวัสดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ